Check check one two ฮอฮอ check two one two
เช็คเช็คทดสอบเช็ค two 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 two
two one one two ขอมอนิเตอร์นักร้องอีกนิดหนึ่งครับ two one
Check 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 check
เช็คเช็ค two
two one one ฮอฮอ check two one two two one check ครับ โอเคครับอ่าคอรัสคอรัสเช็คใหม่นะ
two two check two
เหลือไมค์คอรัสอีกสองคนนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง
Check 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 check
ขอมอนิเตอร์ตัวนี้ด้วยครับ
Check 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 โอเค Check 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 check.
เช็คเช็ค
ขอไมค์ให้มือเบสอีกตัวหนึ่งนะครับ ไมค์คอรัสให้มือเบสอีกตัวหนึ่งครับ
เช็คเช็ค
เช็คเช็คเช็คเอาครับ ทดสอบ one two โอ R เฮ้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 โอเคครับ
ซาวนะครับ
ชาดาดาชาดาดา ชาดาดา
โอเคครับ
เอาละครับ ตอนนี้ได้เวลาของวงที่ หก ของคลาส B กันแล้วนะครับ ถ้าเราได้ดูกันอยู่ตอนนี้เนี่ย น่าจะเป็นวงน้องเล็กสุดของคลาส B เท่าที่เห็นกันมาแล้วนะครับ มาดูฝีไม้ลายมือของเขาดีกว่ากับคลาส B ของเราวงนี้ครับ ชื่อวงว่าคากะจะครับผม
สวัสดีครับ ขอเสียง เอฟ ซี คากาจะด้วยครับ ครับผมวันนี้พวกเราวงคากาจะมาจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับ สมาชิกพวกเราส่วนมากเป็นครูทั้งหมดนะครับ วันนี้เรามาตามหาความฝันของเรา ต้องขอขอบคุณ King Power และกำลังใจจากจังหวัดศรีสะเกษทุกๆดวงที่ส่งมาให้เราในการประกวดในวันนี้ เราขอมอบเพลง รอยยิ้มที่หัวใจของวง เอ ซี ที นะครับ ให้เป็นการขอบคุณครับ ขอเชิญรับฟังครับ รอเพื่อจะได้พบเจอ คิดถึงเธอ ในวันที่เราอยู่ไกลแสนไกล แต่ในความผูกพันนั้นยิ่งใหญ่แต่เรารักถึงความรู้สึกหัวใจ เราจะไปดีไหมคิดถึงกันหรือเปล่าโอ้เปิดประตูหัวใจเพื่อบอกข้อความข้างใน ส่งจากใจถึงใจว่ายังรอเธออยู่เหมือนเดิมที่ตรงกลางหัวใจ ยังมีรอยยิ้มที่ห่วงใยส่งฝากข้อความถึงเธอ หวังสักวันเราคงได้แวะมาทักทายอีกครั้งที่เราจะได้ชิดใกล้ ได้มองความถึงความรู้สึกหัวใจ เธอสบายดีไหมคิดถึงกันหรือเปล่าโอ้เปิดประตูหัวใจเพื่อบอกข้อความข้างใน ส่งจากใจถึงใจว่ายังรอเธออยู่เหมือนเดิมที่ตรงกลางหัวใจยังมีรอยยิ้มที่ห่วงใยแม้จะเป็นเช้าวันใหม่ฤดูกาลพันแปรไปใจยังคงเหมือนเดิมขอดาวส่งฟ้านำทางให้สายลมพัดพาไป ส่งต่อความคิดถึง ว่าฉันยังคงรอเธอเพื่อบอกข้อความข้างใน ส่งจากใจถึงใจว่ายังรอเธออยู่เหมือนเดิมที่ตรงกลางหัวใจ ยังมีรอยยิ้มที่ห่วงใย ที่ตรงกลางหัวใจ ยังมีรอยยิ้มที่ห่วงใย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกๆเสียงปรบมือนะครับ สำหรับวันนี้วงคากะจะของเรา กว่าจะก้าวมาถึงวันนี้เรามี ผ่านอุปสรรคต่างๆมากมายนะครับ คือความกลัวที่อยู่ข้างในจิตใจ ตอนนี้ก็ยังรู้สึกกลัวแล้วก็ตื่นเต้นอยู่ มันคือความฝันที่เรา ไม่กล้าที่จะทำนะครับจนก้าวมาถึงวันนี้ วันนี้ เราอยากจะ แต่งเพลงแล้วก็มอบเพลงนี้ให้กับทุกๆคนที่มีความฝัน พร้อมๆกับยังกลัวที่จะทำมันให้เป็นจริง เพลงนี้ชื่อเพลงว่า เดินตามฝัน เราตั้งใจที่จะแต่งขึ้นมาและเรียบเรียงขึ้นมา ในรูปแบบของวงคากะจะ ขอเชิญรับฟังครับ ที่ก่อนไม่เคยคิด ไม่คิดว่าจะได้ทำ คือสิ่งที่ตอกย้ำความฝันที่จะได้เป็น ต้องเจอกับพายุ และสายฝนที่เยือกเย็น เหน็ดเหนื่อยและทุกข์เข็ญ ที่เป็นฉันในวันนี้ เส้นทางที่ฉันเดินนั้นอยู่แสนไกล วิ่งตามความฝันไปเอื้อมไขว่คว้ามา คือสิ่งที่สวยงามท่ามกลางความมืดมนหลุดพ้นจากฝันร้าย ลุกขึ้นเดินตามฝัน แล้วทำให้เป็นจริง จะทำอย่างตั้งใจ ต้องทำมันให้ได้ ให้เป็นดังใจหวัง เส้นทางที่ฉันเดินนั้นอยู่แสนไกล วิ่งตามความฝันไปเอื้อมไขว่คว้ามา คือสิ่งที่สวยงามท่ามกลางความมืดมนหลุดพ้นจากฝันร้าย และทำให้เป็นจริง จะทำอย่างตั้งใจ ต้องทำมันให้ได้ ให้เป็นหนึ่งใจว่า ในวันนี้ฉันจะก้าวไป สู่เส้นชัยดังใจหวัง เราจะพร้อมทำอย่างตั้งใจ รวมกันไว้ให้เป็นหนึ่งเดียว ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
และนี่ก็คือคากะจะนะครับผม สวัสดีพี่ๆด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ เดี๋ยวขอพูดคุยกันหน่อยดีกว่าครับพี่ๆครับ เชิญเลยนะฮะ นี่เป็นคลาส B อยู่นะครับกับ The Power Band นะฮะ สองพันยี่สิบสอง ในซีซั่นที่ สอง นี้นะครับ เรียกว่ามีหลากหลายวงเลยทีเดียว อย่างคลาส B นี่ก็คือรุ่นบุคคลทั่วไป ไม่จำกัดเพศ ไม่จำกัดอายุแล้วก็สัญชาติด้วยนะครับ เมื่อกี้ได้ฟังพี่ๆได้พูดถึงดีมากๆ ยังไงอยากให้ทุกๆท่านนะครับ ปรบมือให้กับคากะจะอีกครั้งหนึ่งครับ ชอบที่พี่บอกว่าจริง ๆ แต่ละท่านก็เป็นคุณครูกันมา เมื่อกี้ได้ทราบประวัตินะครับ บางท่านเป็นครูสุขศึกษา บางท่านเป็นครูคณิตศาสตร์นะครับ หรือใช่ไหมฮะ ไม่ใช่ด้วยฮะแหมพี่เขาบอกใช่ก็ใช่ <laughs> เอกนาฏศิลป์เลย
สอนทุกวิชาครับ
แต่ สอนทุกวิชา แต่เมื่อกี้ผมชอบพี่มากพี่บอกว่าต่อให้เป็นครูแล้วเนี่ย แต่ก็ยังมีความกลัวอยู่ เลยไม่มาประกวดไม่มาอะไรกันสักที อะไรทำให้ตัดสินใจมาขึ้นเวทีประกวดงาน The Power Band ครับ
ครับก็ปกติเราสอนหนังสืออยู่สอนเกี่ยวกับวิชาศิลปะดนตรีนะครับ เอ่อเราสอนตลอดเวลาแต่เรายังไม่ได้ทำให้ลูกศิษย์ดู
อืม
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเรา เปลี่ยนวิธีการสอนในห้องเรียนแล้วเราก็มาขึ้นเวที นะครับเรา อ่าเรามาสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆว่าเราทำสำเร็จแล้วตั้งแต่รอบที่เราคัดเลือกก็เกินเกินความคาดหมายเพราะฉะนั้นเวทีนี้เอ่อเวทีนี้ก็ทำให้เรารู้สึกว่าสนุกและก็ตื่นเต้นมากครับ
ครับ ครับ ในนี้ที่นั่งกันอยู่ตรงนี้ไม่ได้มีลูกศิษย์พี่อยู่ใช่ไหมครับ
มีครับ
อ๋อมีด้วยเหรอครับ โอ้โห
อ้าวยกมือหน่อยครับ
ไหนใครเป็นลูกศิษย์ของโอ้วงนี้หลายท่านเหมือนกันนะครับ โอ้เยอะเลยทีเดียว งั้นอยากให้พี่เป็นกระบอกเสียงหน่อย อยากจะบอกกับน้องๆ หลาย ๆ วงที่เขามีความสามารถแต่เขาอาจจะไม่มีความกล้าไม่มีความมั่นใจ อยากจะบอกอะไรกับพวกเขาครับ ว่าการขึ้นเวทีมันเป็นสิ่งที่ดีหรือว่ามันเป็นโอกาสขนาดไหนครับพี่
ครับก็อ่า ส่งต่อไปถึงน้องๆนักเรียนนะครับทุกคนที่อยู่ที่ที่บ้านนะครับหรือว่าดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ การเริ่มต้นนะครับ ให้ตัวเองเปิดโอกาสให้ตัวเองนะเป็นสิ่งที่สำคัญมากอย่าก็อย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้แล้วก็ไม่กล้าที่จะทำนะครับวันนี้คุณครูแสดงให้เห็นแล้วว่า อ่าเราเนี่ยทำได้แน่นอนขอให้เรากล้ากล้าฝันแล้วก็กล้าทำแล้วก็ลุกขึ้นมาฝึกตัวเองนะครับอ่าสร้างแรงแรงบันดาลใจแล้วก็ก้าวเข้ามาครับ ร่วมกันกับเราครับ
ครับผมขอเสียงปรบมือให้กับคุณครูทั้ง สิบ ท่านนะครับ กับวงคากะจะครับผม ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวคุณครูอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะถ่ายรูปกันก่อน แต่กล้องเรานั่งอยู่ที่แถวที่ สาม นะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปกันนิดนึงนะครับ ผ่านกันไปแล้วนะครับ หก วงนะครับสำหรับวงล่าสุดที่เพิ่งผ่านกันไปก็คือคากะจะนั่นเองนะครับ มาจากศรีสะเกษนะครับ เลยครึ่งทางมาแล้วนะครับ ในคลาส B ของเราในรุ่นบุคคลทั่วไปนะครับสำหรับวงต่อไปที่เราจะได้เจอกันนะครับ มาจากกรุงเทพนี่เอง ชื่อวงว่า The Pimp เอ้ยไม่ใช่ The Pump นะครับผม โทษทีนะฮะ อ่ะ ขอเสียงปรบมือให้คากะจะด้วยนะครับผม และสำหรับ The Pump นะครับ ก็จะมีเวลาให้ เจ็ด นาทีเหมือนเดิมในการเซตอุปกรณ์เครื่องดนตรีนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว